มาครับ เอา ไหนอะ นู่น ตะเกียงมากกว่านะไป ไปครับ ไป เดี๋ยวนะเราอยู่เกาะอะไรเนี่ย Snowy Biome ใช่ไหม เกาะนี้ก่อนละกัน ไปครับ ไปครับ ไป อย่าเพิ่งสุ่มดีกว่า คิดว่าปลาช่อนตลก เราจะอัดแค่ ทั้งหมด 5 นาทีพอนะ เดี๋ยวเราก็ไป part 2ต่อ เพราะว่าไม่อยากเล่นเยอะ เราจะต้องเอาไปลง TikTok ด้วย แต่ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมก็ต้องอ่านหนังสือด้วยนะ อ่านเพิ่มเติมไม่ได้อ่านแบบอ่านไปสอบจริงๆสอบมาแล้ว สอบเมื่อวานนี้เอง แล้วก็จบ อันนี้คือปัญหาหลักก็คือครูประจำชั้นไม่ได้สอนกันเราแล้วเราก็เลยขึ้นป.4 แล้วเราก็จะเรียนอาคาร3อาคาร4ด้วย ไม่ได้เรียนอาคาร1 2อะ ไปไปครับไปครับ ไปครับ เอาให้สนุกสนาน เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะได้ไปรับไอจินด้วยนะ อันหนึ่งเดี๋ยวแบกปลาเขาไปขายก่อน ไปก่อนขับเรือไป อื่นกัน อันนี้อะไรนะ เรือใช่ไหม มา อันนี้ละกัน อุ๊ย สปอนด้วย สปอน ปึ๊บ มา ไปกันดีกว่า กับเรือ แป๊บนึงนะ แหลกแค่ไหนเอาให้แหลกที่สุด อันนี้คือปัญหาหลักก็คือกลับเกาะไม่ได้ เกาะเราอยู่ที่ไหนก่อนประเด็น เฮ้ย เดี๋ยวลองไปปานกลางนั่นก่อน อันนี้คือระดับง่ายมั้ง ไอ้สามหัวกะโหลกที่มันเป็นสีเขียวน่ะ น่าจะระดับง่าย ลองมาเกาะหัวกะโหลกหนึ่งก่อน อ๋อ อันนี้เกาะเริ่มต้นใช่ไหมเนี่ย ใช่แน่นอน แน่นอน ง่ายสุด เดี๋ยวมารับจินกัน ใช่ไหมเนี่ย ใช่เกาะที่เรามาเริ่มต้นกันปะเนี่ย มั้ง นั่นไง นั่นไง มีเรือเก่านั่นน่ะ ฉันจำได้ มันต้องมีเรือเก่าตรงนู้น เห็นอยู่ ขับเรือขึ้นเกาะได้ไหม ไม่ได้ จีน ฉันมาแล้ว จีน อยู่ไหน ไอ้จีน อยู่นี่ จีน มันถึงเวลาฉันกระทืบหัวแกละ มา อัดคลิปอยู่เด้อ เดี๋ยวอีกไม่กี่วิเนี่ย ฉันจะปิดคลิปแล้วนะ อย่าเพิ่งโทรมาแต่เช้า ถึงเวลากลับแล้ว